สถาบันการสร้างชาติเป็นสถาบันหลักของชาติเพื่อพัฒนา สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยปะแก้ว จากโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์เป็นประธานชมรมเยาวชนสร้างชาติ ผู้ร่วมอุดมการณ์มีดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ส้มนะคะ นางสาวสุดารัตน์แสงคำพาค่ะ
สวัสดีครับ พี่เต้นนะครับ นายสุทธิพงษ์ชาเหนือครับ
สวัสดีครับ ชื่อพี่ไทเกอร์นะครับ นายสรพัฒน์อามาตย์ครับ
สวัสดีครับ พี่ไตเติ้ลครับ นายกฤตนัยชินกร
และผมนายจุธนันท์ใต้บรินทร์หรือพี่ฟรันครับ
ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ครับ
1. วางรากฐานแนวคิด ความรู้มีค่านิยมในการดำเนินชีวิตทุกเรื่องอย่างถูกต้อง เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคมโดยรวม
2. เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและสังคม
3. เพื่อพัฒนาเยาวชนอย่างเป็นระบบส่งผลให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ
4. เพื่อสร้างเครือข่าย เยาวชนสร้างชาติที่มีความเข้มแข็งในการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ เพื่อสถานศึกษาและสังคมไทย
และนั่นคือกิจกรรมที่พวกเราเยาวชนสร้างชาติโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อพัฒนาสังคม และประเทศชาติเพื่อความอารยะค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆชาวเทาแดงทุกคนนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชมรมของดีๆของพวกเราค่ะ สามารถติดต่อได้ทางนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอขอบคุณพี่ๆเยาวชนทุกคนนะครับ
และพบกันใหม่